มาดู เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ความหมายของเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคืออะไร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่เกิดขึ้น อยู่กลางฝ่ามือ มีเครื่องหมายกากบาทด้วยตรงกลาง ความหมาย คือจะต้องเป็นเศรษฐีมีทรัพย์สินมีเงินทองเป็นจำนวนมาก ในการค้าการติดต่อธุรกิจต่างๆหรือทำงานส่วนตัว เป็นเครื่องหมายว่ากลางชีวิตจะได้เป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินมีเงินทอง ในเครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่ทับกับเส้นสมอง หมายถึงทำงานเครียด วิตกกังวล ใช้สมองใช้สติปัญญาเกินไปนะ ได้ขบคิด ในการกระทำเป็นงานที่ใช้ความคิดส่วนมากจะปวดหัว และ คิดมาก ในงานที่กระทำนั้น แต่ถ้าเส้น ชีวิต มีเส้นสมองทับไว้ เป็นรูปสี่เหลี่ยมหมายถึง ช่วงจังหวะชีวิตที่ เสียหายที่เดือดร้อนนั้นอาจจะเป็นธุรกิจหรือเจ็บป่วยหรือ การกระทำต่างๆที่เกิดขึ้น จะเสร็จเองในชีวิตของตัวเอง ที่เสียหายแล้วก็จะมีผู้มาช่วยเหลือเกื้อกูล ทำให้ ผ่านพ้นอุปสรรคที่เสียหายนั้นได้ อย่างแบบบุดหวิดหรือกระทันหันคือเสียหายซะก่อน และเส้นวาสนาขีดขึ้นมาเป็นวิกตอรี่และมีรูปสี่เหลี่ยมเกิดขึ้น เหมือนกัน หมายก็ว่าธุรกิจการงานในช่วงที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม ที่เส้นวาสนากำหนดไว้นั่นก็จะเป็นแสดงว่าเจริญก้าวหน้ามีผู้ช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีมาก